สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีมื้อนี้วันดีพี่น้องจ๋าเริ่มปลูกแปลงถั่วกับเบบีทักทายพี่น้องแน่จ้า อันนี้คือพนักงานปลูกเม็ดถั่วปลูกถั่วพี่น้องจ๋าต้อนรับเช้าวันใหม่ ด้วยวิชาแรก วิชาหยังนี่ วิชาปลูกถั่ววิชาเกษตรเด้อพี่น้องจ๋าหมูหวานวิชยาพรนี่โรงเรียนนี่ห้องเรียนของหมูหวานนะคะ ห้องเรียนที่ได้ลงมือจริงปฏิบัติจริง เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ตอนนี้ระบบน้ำบ่ทันเรียบร้อยพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็อยากปลูกฝ่าวใจห่อน ฝนสิมาน้ำสิท่วม <laughs> ก็เลยใจห่อนแน่จักหน้อย ทั้งเบิดมีอยู่หกแปลง หกแปลงหกแถว ระบบน้ำพึ่งต่อ แต่ว่าบ่คันได้ดำเนินสาย พึ่งต่อมา อ่าเดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์อ่า พนักงานปลูก ปลูกไปแล้วจักแถวจ้า
สอง
สองแถว หลุมหนึ่งใส่จักเม็ดจ้า
สี่
หลุมหนึ่งใส่สี่เม็ดบ่ได้ไปโรงเรียนนับเด็กสี่เป็นอยู่บ่
เป็น
สี่ซ้ำใดจ้าใส่นับเบิง
หนึ่งสองสามสี่
อ่าโอเคผ่านซ้ำนี่ถือว่าโอเคบ่ได้ไรสาระได้พี่น้องจ้าหมูหวานพักการเรียนหนึ่งปีนะคะ เพื่อมาใส่ชีวิต มาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจริง ถ้าติดตามเบิงตอนต่อไปเด้อพี่น้องจ้าว่าทั่วแปลงนี่สิเป็นจังไดกะสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อบ่เป็นการพลาดกดใจกดติดตามไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมาบอกว่า ทั่วได้จักเอ่อแถวนี้จักเมตรได้จักหลุมหลุมละจักอ่าแถวละจักต้น โอ้ย คิดบ่ทันพี่น้องจ๋านี่เดิมเป็นแปลงหญ้าเก่าให้งัวนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วปลูกหญ้าแต่ตอนนี้ต้องอพยพอันทั่วมาใส่แปลงหญ้าเพราะว่าน้ำท่วม แบ่งแปลงหญ้าไว้ครึ่งนึงนะคะ นี่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดใจกดติดตามไว้เด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ หลังจากที่อันมื้อนี้วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เริ่มปลูก
พอผ่านวัยเยาว์ก้าวสู่วัยหนึ่งฉันจึงซึ้งรับรู้ถึงความจริง ที่คนรอบข้างคอยชี้ทางวิ่ง ความที่จริงคือหวังดีเสมอ เจอคนใจร้ายแค่นี้ให้ไกล เจอคนดีใจก็จงน้อมรับ เจอคนที่รักทั้งคนที่ชัง ก็จงรับฟังแยกแยะให้ดี เพราะเจ้าต้องพบผู้คนมากมาย แม้รักปลางตายก็ยังมีหายหนี ก็จงเข้มแข็งแล้วฟังให้ดี คำแม่นี้บอกตอนวัยเยาว์เมื่อเวลาชี